สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับคุณป้านักลงทุนนะคะ สำหรับคลิปนี้ป้าจะมาอธิบายเกี่ยวกับเหรียญ TOK นะคะ ซึ่งตัวบทความนี้ป้านำมาจาก ZipMex นะคะ ซึ่ง เปิดให้เทรดเหรียญ TOK มานานแล้วนะคะ เหรียญ TOK หรือว่า TOK นะ ราคาก็ยังจับต้องได้นะคะ อยู่ที่ประมาณ สองถึงสาม บาทนะคะ สาม บาทกว่าๆตอนนี้นะคะ ขึ้นขึ้นลงลงก็ถ้าใครที่สนใจเหรียญนี้ก็ลองไปฟังรายละเอียดกันนะคะ เหรียญ TOK คืออะไร ช่วยในการเทรดคริปโต ช่วยให้การเทรดคริปโตง่ายขึ้นได้อย่างไรนะ ปัจจุบันหลายฝ่ายต่างให้ความสนใจคริปโต มากยิ่งขึ้น ทั้งนักลงทุนนักเก็งกำไรหรือในระดับองค์กรต่างๆ สะท้อนจากมูลค่าตลาดของคริปโตที่ปรับสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง และโครงการต่างๆที่เกี่ยวข้องออกมาอย่างมากมาย สาเหตุอาจมาจากหลายฝ่ายที่เข้ามาเล็งเห็นถึงโอกาสในการเติบโตของคริปโต หรือแม้กระทั่งการเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของตลาดคริปโต ซึ่งเหรียญ TOK เองก็เป็นอีกหนึ่งโครงการที่เข้าไปมีส่วนร่วมกับกระแสนี้ และเข้ามาแก้ปัญหาที่เทรดเดอร์และนักลงทุนมักพบเจอในการเทรดคริปโต เหรียญ TOK คืออะไร เหรียญ TOK สร้างขึ้นตามมาตรฐาน อี อาร์ ซี ทเวนตี้ มีจำนวนทั้งสิ้น สองร้อยห้าสิบ ล้านเหรียญ อ่า ฟังดีๆนะคะ สองร้อยห้าสิบ ล้านเหรียญ ถือว่าไม่เยอะนะคะ เป็นเหรียญที่ใช้บนแพลตฟอร์ม Token Place ซึ่งเป็น แพลตฟอร์มที่เข้ามาอำนวยความสะดวกในเรื่องของการซื้อขายคริปโตให้กับเหล่าบรรดาผู้ที่เข้ามาซื้อขายคริปโตทั้งมือใหม่และมืออาชีพ นอกจากนั้นยังสามารถดึงสภาพคล่องการซื้อขายคริปโตจากศูนย์ซื้อขายสินทรัพย์ที่เป็นพันธมิตรกัน เพื่อตอบโจทย์ปัญหาเรื่องการขาดแคลนสภาพคล่องในการซื้อขายได้อีกด้วย โดยสิทธิประโยชน์ของผู้ที่ถือครองเหรียญ TOK มีดังนี้ หนึ่ง มีโอกาสได้รับผลตอบแทนเพิ่มขึ้นจากการเข้ามามีส่วนร่วมบนแพลตฟอร์ม สอง เป็นส่วนลดค่าธรรมเนียมในการซื้อขายคริปโตและแพลตฟอร์ม เอ้ย บน บนแพลตฟอร์ม สาม ค่าธรรมเนียมที่ต่ำกว่าปกติกรณีซื้อขายกับศูนย์ซื้อขายสินทรัพย์ดิจิทัลที่เป็นพาร์ทเนอร์กับแพลตฟอร์ม Token Place ดังนั้น หากพิจารณาถึง Business Model ของเหรียญ TOK แล้ว อาจกล่าวได้ว่า มูลค่าของเหรียญส่วนหนึ่งมาจากนักลงทุนที่สนใจคริปโตเพิ่มสูงขึ้น และเข้ามาใช้และเข้ามาใช้แพลตฟอร์ม Token Place เพิ่มมากขึ้น แพลตฟอร์ม Token Place มีความน่าสนใจอย่างไร แพลตฟอร์ม Token Place ช่วยให้เทรดเดอร์และนักลงทุนในคริปโตสามารถซื้อขายคริปโตได้ง่ายขึ้น ซึ่งจุดเด่นของแพลตฟอร์มที่เข้ามาแก้ปัญหาในหลายเรื่องสำหรับการซื้อขายคริปโต และเป็นสิ่งที่ทำให้แพลตฟอร์ม Token Place มีความแตกต่างจากแพลตฟอร์มอื่นๆ มีดังต่อไปนี้ ทำให้มันง่ายต่อการซื้อขายคริปโต เพียงแค่มีบัญชีเดียวบนแพลตฟอร์ม Token Place ก็สามารถนำไปเชื่อมโยงกับทุกบัญชีที่อยู่บนศูนย์ซื้อขายสินทรัพย์ดิจิทัลได้อ่าอันนี้ก็สะดวกมากนะคะ นอกจากนั้นทางแพลตฟอร์มยังมีการดึงสภาพคล่องจากหลายศูนย์ซื้อขาย เพื่อนำมาเป็นสภาพคล่องในแพลตฟอร์ม ทำให้ตัดปัญหากรณีสภาพคล่องไม่เพียงพอในการซื้อขาย คือหมายความว่าบางทีเราอยากซื้อเหรียญแต่ แต่กว่าจะ match เพราะว่าปริมาณเหรียญเนี่ยมันน้อยนะคะ หรือว่าคำสั่งซื้อเนี่ยมันไม่ มันไม่ match ไม่ตรงกันนะคะ แต่ว่าการที่ Token Place เนี่ยสามารถที่จะดึงนะหลาย ๆ แพลตฟอร์มเข้ามาเป็น partner มันจะทำให้การซื้อขายเหรียญสะดวกขึ้น match ขึ้น match ได้เร็วขึ้นง่ายขึ้นนะคะ อันนี้คือประมาณนี้นะ เมื่อเกิดปัญหาสภาพคล่องไม่เพียงพอผู้ซื้อหรือผู้ขายอาจต้องกระจายศูนย์ซื้อขายเพื่อทำตามออเดอร์ที่ต้องการส่งคำสั่ง หรือกรณีที่ต้องการเทรดคู่เหรียญที่มีความหลากหลาย การเทรดบนแพลตฟอร์ม Token Place จะช่วยลดขั้นตอน เพราะว่าทางแพลตฟอร์มจะเป็นคนดำเนินการแทนเรานะนะ คือไม่ใช่ว่าเราอยากจะซื้อเหรียญนี้เราก็ต้องเอ่อวิ่งไปอีกแอปหนึ่งพอจะซื้ออีกเหรียญหนึ่งวิ่งไปอีกแอปหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยนะคะ หรือแอปนี้เอ่อซื้อตั้งซื้อแล้วไม่ match สักทีอยากได้เร็วๆก็ต้องไปอีกหลายแพลตฟอร์มอย่างเงี้ยนะคะ มันทำให้ลำบากนะคะในการที่จะลงทุน ในปัจจุบันแพลตฟอร์ม Token Place มี partner ที่เป็นศูนย์ซื้อขายสินทรัพย์ดิจิทัลชื่อดังจำนวน แปด แห่ง ได้แก่ Binance HitBTC Huobi Poloniex Coinbase Bittrex Bitstamp เอ่อ Bitstamp Bitfit Bitfinex นะคะ อันนี้ก็เป็น แปด แห่งที่เขารายงานมาในบทความของ ZIPMEX นะคะ ช่วยให้เห็นภาพรวมของการบริหารพอร์ตการลงทุนในคริปโตนี้ก็คือประโยชน์ของ T O K หรือ Token Place นะคะ User Interface หรือ ยู ไอ ของแพลตฟอร์ม Token Place ออกแบบมาให้ง่ายต่อการใช้งาน ทำให้ผู้ใช้งานทั้งมือใหม่และผู้ที่เคยซื้อขายมาก่อนสามารถใช้งานแพลตฟอร์มได้ไม่ต่างกัน หมดปัญหาเรื่องการเรียนรู้และทำความเข้าใจการใช้งานแพลตฟอร์ม ซึ่งมาพร้อมกับเครื่องมือในการวิเคราะห์พอร์ตการลงทุนในคริปโตแบบมืออาชีพ เพื่อทำให้ผู้ใช้งานสามารถเห็นถึงภาพรวมการบริหารพอร์ตการลงทุนทั้งหมด และธุรกรรมต่างๆที่เกิดขึ้นได้ง่ายดายมากขึ้น นอกจากนี้ในหน้าแดชบอร์ดยังแสดง การสรุปภาพรวมของพอร์ตการลงทุนของผู้ใช้งาน ซึ่งแสดงข้อมูลที่สามารถนำไปทำการวิเคราะห์เพื่อปรับปรุงกลยุทธ์ในการซื้อขายได้อีกด้วย ตัวอย่างเช่น กำไรขาดทุน ข้อมูลการทำธุรกรรมย้อนหลัง เหรียญคริปโตที่ถือครองอยู่ในปัจจุบัน ลิสต์ของเหรียญที่ผู้ใช้งานสนใจนะอันนี้ก็คือประโยชน์ของ TOK อีกข้อหนึ่งก็คือมีตัวช่วยในการส่งคำสั่งซื้อขาย คือจะมีอัลกอริทึมอัลกอริทึมขั้นสูงในการช่วยส่งคำสั่งซื้อขายไป ยังแต่ละศูนย์ขาย แล้วก็มีเครื่องมือสำหรับช่วยค้นหาตรวจสอบธุรกรรมต่างๆที่เกิดขึ้นได้อย่างรวดเร็วอีกด้วย กล่าวโดยสรุปเหรียญ TOK เป็นเหรียญที่ ใช้งานบนแพลตฟอร์ม Token Place เป็นแพลตฟอร์มที่เข้ามาอำนวยความสะดวกในการซื้อขายคริปโตให้กับเทรดเดอร์และนักลงทุนที่มีความสนใจ เพื่อตอบโจทย์ความต้องการและแก้ไขปัญหาที่อาจจะเกิดขึ้น ตัวอย่างเช่น ปัญหาเรื่องสภาพคล่องไม่เพียงพอ ความยุ่งยากในการยืนยันตัวตน กับศูนย์ซื้อขายแต่ละแห่ง นอกจากนั้น ยู ไอ ของแพลตฟอร์มยังใช้ง่าย มือใหม่ก็สามารถใช้งานได้นะคะ ก็สำหรับใครที่สนใจจะลงทุนใน TOK นะคะ หรือ Token Place นะ ก็ให้ พยายามศึกษาหาความรู้ นอกจากดูคลิปนี้แล้วก็ให้ไปค้นคว้าด้วยตนเองนะคะ อย่างน้อยสัก สามถึงห้า สื่อนะคะ เพื่อที่จะ confirm ว่า เออ ตกลงแล้วเหรียญ TOK มัน เอ่อ น่าสนใจจริงไหมนะคะ มันมีความเป็นไปได้ มันมี สภาพที่น่าจะโอเคไหม ที่น่าจะลงทุนไหมนะคะ ก่อนที่จะตัดสินใจลงทุนนะ แต่ถ้าใครที่สนใจจะซื้อเหรียญ TOK ไว้ก็ตอนนี้ในแอปพลิเคชันของคนไทยนะ ก็คือมีอยู่ในแอป ZIPMEX นะคะ ถ้าใครสนใจก็ตอนนี้ราคาอยู่ประมาณ สาม บาท ป้าดูเปิดดูเมื่อกี้อยู่ที่ สาม บาท เจ็ดสิบ สตางค์นะคะ ถ้าใครสนใจก็ลอง เอ่อสมัคร ZIPMEX แล้วก็ ลองซื้อเอาไว้ดูนะคะ ติดพอร์ตไว้ พอสมควรนิดๆหน่อยๆนะคะ ตามความเสี่ยงที่ตัวเองจะยอมรับได้นะคะ เอาละค่ะ ถ้าเห็นว่าคลิปของป้ามีประโยชน์นะคะ ก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปของคุณป้านักลงทุนนะคะ โชคดีร่ำรวยทุกท่าน และอย่าลืมบริหารความเสี่ยงของพอร์ตลงทุนให้อยู่ในเกณฑ์ที่ยอมรับได้นะคะ โชคดีค่ะ สวัสดีค่ะ